รุ่นนี้เป็นเสื้อลูกค้าเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะ ลูกค้าเป็นเสื้อนะ ลูกค้าผ้านะคะ พี่จะไม่ยืดนะ ลูกค้าและผ้าไม่มีซับในนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายแบบนี้ค่ะ พี่ งานเสื้อนะคะ พี่เป็นคอกลมแล้วก็แขนในตัวแบบนี้นะคะ พี่เป็นของสาวอวบนะ ลูกค้าแต่งกระดุมข้างๆแบบนี้ค่ะ พี่น่ารักนะ กระดุมไม้ตกแต่งทั้งสองข้างนะคะ พี่แต่งริมๆแบบนี้นะคะ พี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะลูกค้าผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะลูกค้าผ้าใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าเบาๆนะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ พี่เสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายเอาไปใส่แบบสบายๆค่ะพี่ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะพี่รุ่นนี้ให้พี่แค่ หนึ่งแปดห้า เท่านั้นนะคะ พี่เอาไปแค่ หนึ่งแปดห้า ค่ะ พี่งานสวยมากๆนะ ลูกค้า ฟังสีที่แม่ค้าพูดนะคะ พี่เวลาพี่สั่งซื้อพี่พิมพ์สีตามที่แม่ค้าพูดนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะ พี่ขอลูกค้าเข้าใจแม่ค้าด้วยนะ ลูกค้าฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่แม่ค้านะคะ พี่เรียกสีบานเย็นนะ ลูกค้าตัวนี้อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบหก นิ้วค่ะ พี่ให้พี่แค่ หนึ่งแปดห้า เท่านั้นนะคะ สีนี้ค่ะ พี่เป็นสีบานเย็นนะ สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีมันเป็นสีส้มๆแดงอมส้มนะลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีส้มนะ เป็นสีแดงอมส้มนะคะ พี่ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าค่ะพี่ ลูกค้าสีนี้ค่ะ พี่เป็นสีฟ้านะ งานแบบสวยค่ะ ลูกค้าแบบใส่สบายๆนะ ลูกค้าสีนี้นะคะ พี่เป็นสีดำค่ะ พี่ผ้าไม่ยืดนะคะ พี่ไม่มีซับในผ้าลินินผสมฝ้ายนะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีโอรสค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีโอรสนะ สีนี้ค่ะ พี่เป็นสีขาวนะ ลูกค้าผ้าลินินผสมฝ้ายอกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว งานแต่งกระดุมข้างๆแบบนี้นะคะ พี่กระดุมตกแต่งให้แค่ หนึ่งแปดห้า เท่านั้นค่ะ พี่สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเขียวนะ มันเป็นสีเขียวอมฟ้านะคะ พี่คล้ายๆเขียวมิ้นท์นะคะ ขอเรียกสีเขียวนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีนี้สีเหลืองค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีกีบบัวนะ ลูกค้าสีกีบบัวหรือสีกะปิก็ได้ค่ะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ สีนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีกรมค่ะพี่สีกรมนะลูกค้าเอาไปแค่หนึ่งแปดห้าค่ะพี่ค่าส่งค่ะลูกค้า ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายลูกค้าไม่มีซับในผ้าไม่ยืดนะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีกรมค่ะ สีนี้นะคะ พี่สีกีบบัวค่ะ สีเหลืองนะคะ ลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีเหลืองนะ สีนี้ค่ะพี่ สีเขียวนะ ลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีเขียวค่ะ สีขาวค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่พิมพ์สีโอรสนะ ลูกค้ารับสีนี้พิมพ์สีโอรสนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีฟ้านะ ลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีฟ้าค่ะพี่ สีนี้ลูกค้าจะเรียกสีแดงมันจะเป็นสีส้มออกแดงๆนะ เป็นแดงอมส้มนะลูกค้าถ้ารับสีนี้นะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะ